องกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์คันทรีกรุ๊ปนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะคุณรณกฤตคะ
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ตลาดหุ้นไทยก็ยังยืนกลับมาเป็นบวกในตอนนี้นะคะ
เป็นไง
สัญญาณที่เกิดขึ้น
ไม่กลัวระเบิด
ค่ะ
ไม่กลัวระเบิดนะฮะ ใจสู้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้ข่าวแล้วใช่ไหมฮะเรื่องที่ไปเยี่ยม
ค่ะ บรัสเซลส์ค่ะ
ที่บราซิลครับวูบลงไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาได้กลุ่มสื่อสารประคองไว้นะครับก็ถือว่าโอเคนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็หุ้นที่ให้เมื่อตอนเช้าคือตัวเวฟนะฮะ
ค่ะ
ตัวเวฟก็ยังสดใสครับสดใสครับ
เวฟนะคะ
รอตัวผู้ถือหุ้น ไทยโซล่าเอเนจีตอนนี้กำลังร้อนแรงนะครับ TSE นะครับตัวเวฟถืออยู่
ค่ะ
20% ครับได้อานิสงส์ครับ
ค่ะ
ส่วนมื้อเย็นอันนี้เนี่ยวันนี้ให้เป็นตัวที่เคยให้แล้ว แล้วก็ฟอร์มมันกลับขึ้นมา หุ้นตัวนี้เขาไปลงทุนกับญี่ปุ่นเยอะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะมีดีลดีๆกับญี่ปุ่นอีก อาจจะถึงขั้น ญี่ปุ่นเนี่ย มาขอ ถือหุ้น นะครับเพราะไปลงทุนกับญี่ปุ่นเยอะหุ้นตัวนี้ น่าจับตาลองดูกันนิดหน่อยแล้วกันนะครับตลาดแบบนี้ผมคิดว่า ต้องเล่นหุ้นที่มันมี story กำกับแบบเนี้ยเราก็พอจะเอาตัวรอดได้ครับ
ค่ะ
ตัวนี้จำไม่ยากครับไปให้บ่อยๆ ECF ครับ ECF East Coast ครับจำหน่ายเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เพิ่งเปิดตัว โรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มไปที่ญี่ปุ่นนะครับแล้วก็เตรียมจะเปิดอีกนะครับ รวมทั้งทำห้างสรรพสินค้า แคนดูนะครับคล้ายๆไดโซะ ทำหลายอย่างเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหนีไม่พ้นครับผมว่าหุ้นตัวนี้เดี๋ยวจะมีทุนญี่ปุ่นมาถือหุ้นในอนาคตไม่ช้าก็เร็วแล้วครับ
ค่ะ
น่าจับตา ECF ดูราคาหุ้นดีมีถูกเก็บขึ้นมาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ราคา 3.3 3.4 ยกขึ้นมาช้าๆไม่บอกใครเลยฮะ
ค่ะ
นะครับเก็บขึ้นเรื่อยๆเพราะคนที่มีหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ยตั้งแต่ราคาต้นๆเนี่ย ไม่ขาดทุนครับมาเรื่อยๆผมว่าราคาไปไกลแน่ นะครับซื้อสะสม ECF ค่อยๆถือไปครับผมว่าน่าจะมีข่าวดี ทั้งในเรื่องธุรกิจเองก็ดีครับในเรื่องของโครงสร้างผู้ถือหุ้นน่าจะมีอะไรดีๆด้วยเช่นกันนะครับให้แนวต้านสั้นไว้สำหรับคนเล่นสั้นๆ หุ้นตัว ECF นะครับ ตัวนี้เนี่ย ดูแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ 3.62 นะฮะ ผมคิดว่าราคาหุ้นน่าจะไปทดสอบ ที่ ผมให้แนวต้านไว้เลยสักประมาณช่วงหนึ่งคือ 3.80 นะครับ 3.80 เป็นแนวต้านของ ECF แล้วก็แนวหนีสำหรับคนที่ชอบเต้นแล้วก็มีจุดในการหนีด้วยถ้า ECF หลุด 3.50 นะครับ สำหรับคนเล่นสั้นนะครับแนวต้าน
ค่ะ
3.80 ผมว่าตรงนี้มองยังไงก็ดีครับ อยากให้สะสม ECF ไว้1ตัวเพิ่มอีก1ตัวหลังจากตอนเช้าให้เป็น เวฟแล้วตัวเวฟที่เล่นสั้นนะครับ ECF นี่เล่นยาวกว่าเวฟไป นะครับฝาก ECF หนึ่งตัวครับวันนี้ครับคุณม่อนครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดของคุณรณกฤต สารินวงศ์นะคะหุ้นตัวนี้ก็แนะนำมาสม่ำเสมอสำหรับทางด้านเด็กแนวนะคะค่ะนั่นก็เป็นรายละเอียดล่าสุดนะคะตอนนี้ตลาดก็ยังยืนที่บริเวณ 1,395 จุดในส่วนของหุ้นที่มาแรงในตอนนี้ก็คือ Advance นะคะก็ทะลุไปเมื่อสักครู่นะคะ